เดี๋ยวกูไปเอาดิ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนเลย วันนี้เราก็จะมารายงานสภาพอากาศนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็คือ อ้าวดูเหมือนจะเริ่มแล้วฮะ ฝนตกธรรมดานะครับ ก็ยังมีเจ้ามานาฟี่กับ เรคาเงะนะครับ ส่วนโซนระดับต่ำก็เป็นเจ้าโกดักนั่นเอง ส่วนในช่วงเวลานี้ก็คือเป็นหมอกทึบนะครับ อยู่ในช่วงเวลา 22:32 น.จนไปถึง 23:32 น.ครับ ก็จะมีเจ้าตัว หมอกทึบ นี่ครับ ก็ยังมีเจ้าตัววาร์ปคิบาโกะแล้วก็เจ้า กาลี่ <laughs> ส่วน โซนระดับสูงครับ ก็จะเป็นเจ้าเหมือนเดิมเลยครับ เอาคอนเบครับ แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆทุกคนเลยว่าจะเอาเจ้า อาซิอุสเนี่ยนิสัยอะไร พอดีผมไม่รู้เกี่ยวกับตัวนี้เลย เพราะไม่ค่อยได้เล่น อยากให้เพื่อนๆลอง มาให้คำแนะนำหน่อยว่าจะให้ยังไงนะครับ แต่ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ